สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กานต์ วิภากรให้ ยี่สิบ ล้าน ทำทุนพร้อมเต็นท์รถ หลังเสือลูกชายเรียนจบแล้ว กานต์ วิภากร อดีตภรรยาเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดัง ฉลองยิ่งใหญ่หลังลูกชายคนโต เสือเศรษฐการ สุขพิมาย เรียนจบปริญญาตรี สาขาธุรกิจบันเทิงจาก American University Washington ดี ซี ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างความภาคภูมิใจให้กับแม่กานต์เป็นอย่างมาก เจ้าตัวจึงประกาศให้ของขวัญวันรับปริญญาลูกชายด้วยการมอบเงินสด ยี่สิบ ล้าน พร้อมกับธุรกิจเต็นท์รถให้ในการตั้งตัว กานต์ได้เขียนบอกไว้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว เรียนจบมาแล้วแม่ยกเต็นท์รถให้ทำโดยอิสระเลยนะเสือ ทำกับลุงโอ๊ตนะ ทำให้ดี แม่มีทุนให้ ยี่สิบ ล้าน บริหารให้ดี ทำให้เงินงอกเงยนะ อย่าประมาท เงินมันหายาก เอาไปบริหารเองเลย แม่ไม่ยุ่ง หาเลี้ยงแม่กับน้องด้วยละกัน อันนี้ซีเรียสนะ ต้องบอกว่าเสือลูกชายสุดหล่อคนนี้ คือความหวังของแม่กานต์เลยทีเดียว ที่จะมาสานต่อธุรกิจในทุกๆด้าน รวมถึงค่ายเพลง ที่เสือเคยบอกเอาไว้ว่า จะเข้ามาบริหารอย่างเต็มตัวแน่นอน เตรียมพบกับมิติใหม่ของค่ายเพลงนี้ได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ